กดที่ YouTube กดไปที่ช่องค้นหา พิมพ์ว่าพ่อลูกแกะกล่อง กดติดตามรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้ว
Rin and Rich พ่อลูกแกะกล่อง
Rin and Rich พ่อลูกแกะกล่อง โอเค วันนี้เรามาแกะกล่องอะไรคะพี่มิลิน
ไม่
แกะกล่องเป็น wireless mic นะคะ ก็แกะกล่อง wireless mic ทำไมแต่งตัวสวยจัง แต่งวันนี้แต่งตัวเป็นอะไรคะเนี่ย
งานแต่งเด็กค่ะ No, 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 no.
อ๋องานแต่งโชว์ชุดให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ ว้าวโอ้โหชุดสวยจังเลยมีดอกไม้ด้วย
มีกระโปรงใหญ่ค่ะ
อ๋อ มีกระโปรงใหญ่ด้วย โอเค ก็นะครับวันนี้นะครับตามที่ FC ของเราเนอะ FC ของพี่มิลินนะครับ
ใช่
บอกมาว่า
ให้รีวิวใหม่
ให้งานนี้ไมค์ต้องเข้าได้แล้ว เสียงไม่ค่อยได้ยินเลย คุณพ่อก็เลยไปหา wireless mic มานะครับ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกก่อนนะครับว่า wireless mic ไม่ได้รองรับ ทุกมือถือนะครับ ต้องบอกว่า wireless mic เนี่ยจะมี2 type นะครับ ที่เป็น type Lightning กับ type USB-C นะครับ แต่ก็เสียบแล้วเนี่ยบางตัวบางรุ่นใช้ด้วยกันไม่ได้ แต่อันนี้ทางร้านอันนี้คุณพ่อสั่งจาก Lazada มา
ใช่ค่ะ
คุณพ่อสั่งจากทาง Lazada มา ก็จะเป็นของ ร้านทางร้าน One Same นะครับ One Same รุ่น M9
9
เดี๋ยววันนี้แกะกล่องรีวิวเลยไหม
แกะกล่องรีวิวเลยค่ะ
แกะกล่องเลยเนาะ
หนูแกะได้
แกะเลย เอ้า มิลิน ไม้หายอ่ะ
อยู่นี่ค่ะ
อยู่นี่นะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับ เป็น wireless mic นะครับ ตอนนี้เปิดไฟรับสัญญาณอยู่ใช่ไหมเห็นไฟสีอะไรคะเนี่ย
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินนะครับ ก็ ตอนนี้ กำลังให้เขาบันทึกอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องของ Wireless Microphone รุ่น M9 ของทางร้าน One Same นะครับ ก็จะมีนะครับ Wireless นะครับ Wireless Mic นะครับ ตัวรับสัญญาณ USB Type C นะครับ แล้วก็สายชาร์จก็เป็น USB Type C เช่นกันนะครับ อย่างตัวรุ่นที่ผมสั่งมาเนี่ยจะเป็นรุ่นที่รองรับกับโทรศัพท์ตระกูล Android นะครับ ผมนำมาใช้กับโทรศัพท์ Samsung Galaxy Note 20 Ultra นะครับ ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ ไว้ใช้สำหรับตระกูล iOS อย่างพวก iPhone นะครับ Apple อะไรพวกนี้ iPad อะไรพวกนี้ก็มีนะครับก็จะเป็นรุ่นที่เป็น Lightning Port นะครับ โดยตัว ไมโครโฟน Wireless Mic ตัวนี้นะครับ จะทำงานในคลื่นความถี่ที่ 2.4 GHz นะครับ 2.4 GHz รองรับระยะไกลสุดที่ 20 เมตรนะ 20 เมตรนะครับ ก็ถือว่าไกลนะ 20 เมตรนี่ไกลนะ โดยส่วนตัวก็คิดว่าเต็มที่จากลองการใช้งานแล้วเนี่ยประมาณ 6-7 เมตร ในการถ่ายคลิปในการ ทำ YouTube หรือไลฟ์สดเนี่ยผมคิดว่าระยะ ที่เราจะใช้งานกันจริงๆก็คงเมตร2เมตรเท่านั้นแหละครับ แต่นี้ รองรับถึง 20 เมตรก็ถือว่าโอเคนะ ตัวนี้นะครับทางร้านบอกว่า สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ถึง 10 ชั่วโมงนะ แต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่าคงไม่มีใครใช้ได้นานขนาดนั้นนะครับ ให้เต็มที่เนี่ย2ชั่วโมง คิดว่าส่วนตัวคิดว่า 2 ชั่วโมงนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ส่วนการใช้งานก็ง่ายๆเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ นำตัวนี้นะครับ ตัวรับสัญญาณนะครับ เข้าไปเสียบที่ตรงจุดชาร์จแบตของโทรศัพท์เรานะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ย ก็จะมีไฟสถานะขึ้นมานะครับ จะเป็น USB Type C หรือจะเป็น Lightning Port นะครับ เสียบเข้าที่ช่องชาร์จโทรศัพท์ ถ้า สถานะมันรับแล้วปุ๊บเนี่ย ไฟมันจะขึ้นนะครับ ส่วนเราก็เอาตัวไมค์ตัวนี้มากดปุ่มนะครับ เปิดนี่นะครับ สัญญาณไฟมานะครับ เดี๋ยวพอเสียบตัวนี้ปุ๊บ มันก็จะไปจับเข้ากับตัวสัญญาณของตัวชุดนี้เองโดยที่เราไม่ต้องลงติดตั้งซอฟต์แวร์อะไรบนโทรศัพท์เราเลยนะ ไม่ต้องติดตั้งซอฟต์แวร์เลย ไม่ต้องเปลืองพื้นที่นะครับ ตัวนี้สามารถทำงานได้กับทั้ง การบันทึกเสียงนะครับ การบันทึกเสียงนะครับ ที่เป็นแอปพลิเคชันติดเครื่องมานะครับ ที่เป็นแอปติดเครื่องมาเลยนะ แล้วก็การทำ คลิป YouTube นะครับ คลิป YouTube หรือการถ่ายวิดีโอคลิปบนตัวเครื่องจากกล้องหรือจากแอปกล้อง นะครับ สามารถทำได้ง่ายๆเลย โดยที่ไม่ต้องไปโหลดแอปพลิเคชันของไมโครโฟนอะไรมาใช้เพิ่มเติมไม่มีนะครับ บอกก่อนว่า ทางเราไม่ได้สปอนเซอร์มาจากทางร้านนะครับ เป็นการจ่ายเงินซื้อเองนะครับ ถือว่าโดยส่วนตัวถือว่าคุ้มนะกับไมค์ราคาที่อยู่ประมาณ 300 บาท แล้วใช้งานได้จริงนะครับ ใช้งานได้จริง ใช้งานได้ดีด้วย นะครับ ถือว่าน่าสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้น รูปเพจร้านให้นะครับ ใครสนใจก็สามารถเข้าไปติดต่อสอบถามกับทางร้านวันเซมได้เลยนะครับ ใน Lazada นะครับ ส่วนช่องทางอื่นๆผมไม่แน่ใจนะว่ามีไหมนะครับ เผื่อก็ผมสั่งจาก Lazada มานะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ คลิปรีวิว Wireless Microphone นะครับ ไมค์นี้เหมาะกับใครบ้างครับพี่มิลิน
เหมาะกับถ่ายคลิปเหมาะกับทำ YouTube เหมาะกับไลฟ์สดเหมาะกับไปเที่ยวค่ะ
อ๋อ เหมาะกับการออกไปเที่ยวข้างนอกเนาะใช่ไหม ก็เดี๋ยวต่อไป เพื่อนๆ ก็จะได้ยินเสียงพี่มิลินชัดขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะพี่มิลินมีไมค์แล้วตอนนี้ก็จะได้ยินเสียงน้องมิลินชัดขึ้นแล้วนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดติดตามพวกเราได้ที่
Rin and Rich พ่อลูกแกะกล่อง
Rin and Rich พ่อลูกแกะกล่องเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วย บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย